พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ยื่นร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช ขอให้ตรวจสอบตุลาการศาลปกครองสูงสุด ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ผู้ฟังที่ติดตามข่าวสารคดีสำคัญ คงต้องหยุดฟังประเด็นนี้ให้ดี เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการยื่นคำร้องทั่วไป แต่เป็นการสั่นสะเทือนความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม เมื่ออดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่กำลังเผชิญมรสุมทางการเมือง และคดีความอย่างหนัก เลือกเดินหน้าใช้ช่องทางกฎหมายในการต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตนเอง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุอย่างชัดเจนว่า ตุลาการท่านหนึ่งในศาลปกครองสูงสุด ซึ่งมีหน้าที่พิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับตนเอง กลับเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และไม่ได้ถอนตัวออกจากการทำหน้าที่ ทั้งที่ควรแสดงความเป็นกลาง และหลีกเลี่ยงผลประโยชน์ทับซ้อน เขาย้ำว่าการไม่วางตัวเป็นกลางเช่นนี้ ส่งผลให้ความเชื่อถือในกระบวนการยุติธรรมของศาลปกครอง ลดลงอย่างร้ายแรง ไม่เพียงแต่ทำลายความศรัทธาของประชาชนต่อระบบศาล แต่ยังทำให้ผู้ที่ตกเป็นคู่ความอย่างเขา ไม่ได้รับการปกป้องสิทธิ์อย่างเป็นธรรม หากย้อนกลับไป เราจะเห็นว่าเส้นทางของคดีนี้ซับซ้อน และเป็นไปด้วยแรงกดดันทางการเมือง ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา บ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกตรวจค้นหลายครั้ง ภายใต้ข้อกล่าวหาเกี่ยวกับมีส่วนพัวพันกับขบวนการฟอกเงินและเว็บพนันออนไลน์ การบุกค้นบ้านของอดีตนายตำรวจใหญ่ ผู้เคยได้รับความนิยมจากสังคม กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สร้างความสะเทือนใจให้กับหลายฝ่าย และเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการฟ้องร้องคดีต่างๆ ทว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่เคยยอมรับข้อกล่าวหา เขาเลือกที่จะต่อสู้ทุกข้อกล่าวหาผ่านกระบวนการศาล ยื่นฟ้องคดีปกครองต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และคณะกรรมการที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยชี้ให้เห็นถึงความไม่เป็นธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งเรื่องการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง การสั่งย้าย หรือแม้แต่การเผยแพร่ข้อมูลที่สร้างความเสียหายต่อชื่อเสียง กระบวนการต่อสู้ในศาลปกครองสูงสุด จึงเป็นเส้นทางสำคัญ แต่เมื่อเขาพบว่าหนึ่งในตุลาการที่นั่งพิจารณาคดี มีความใกล้ชิดกับฝ่ายคู่กรณี เขาจึงเห็นว่านั่นคือการละเมิดหลักความเป็นกลาง และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาต้องยื่นเรื่องต่อปปช สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นคดีส่วนบุคคล หากยังสะท้อนให้เห็นปัญหาเชิงโครงสร้างของกระบวนการยุติธรรมไทย เมื่อผู้ที่ควรเป็นกลางกลับถูกตั้งคำถามถึงความโปร่งใส การตรวจสอบตุลาการจึงเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนัก และเมื่อเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นบรรทัดฐานที่สังคมจับตาอย่างใกล้ชิด บรรยากาศในวันที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เดินทางไปยื่นคำร้องต่อปปช.เต็มไปด้วยสื่อมวลชนที่กรูกันเข้าไปสอบถาม เขาเดินออกมาด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึม สวมชุดสูทเรียบง่าย แต่สายตาสะท้อนถึงความหนักแน่น มั่นใจ และพร้อมที่จะเดินหน้าสู้ต่อในสนามกฎหมาย ทุกคำตอบของเขาต่อสื่อมวลชน เต็มไปด้วยถ้อยคำที่บ่งบอกถึงความเชื่อมั่นว่า ตนเองกำลังต่อสู้เพื่อหลักการความยุติธรรมที่ประชาชนทุกคนควรได้รับ เขาบอกว่า หากตุลาการยังคงนั่งพิจารณาคดีทั้งที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ประชาชนทั่วไปก็จะหมดศรัทธาในศาลปกครอง แล้วใครจะเหลือที่พึ่งสุดท้าย หากกระบวนการยุติธรรมไม่เป็นธรรม คำพูดนี้สะท้อนเสียงไปทั่วสังคม แล้วเป็นประโยคที่สื่อหลายสำนักนำไปพาดหัวทันที การยื่นร้องเรียนครั้งนี้อาจใช้เวลานานในการพิจารณา เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และกระทบต่อภาพลักษณ์ของศาลสูงสุด แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจังหวะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ต้องการแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ถอย และจะสู้ด้วยวิถีทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย หากมองในเชิงการเมืองภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลายฝ่ายก็วิเคราะห์ว่า การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อคุ้มครองสิทธิส่วนตัว แต่ยังเป็นการเปิดเผยและท้าทายระบบอุปถัมภ์ที่ฝังรากลึก การกล้าชนกับผู้มีอำนาจ และการตั้งคำถามต่อความโปร่งใสของตุลาการ ถือเป็นก้าวเดินที่เสี่ยง แต่ก็สร้างแรงกระเพื่อมอย่างมหาศาล ผู้สังเกตการณ์บางคนมองว่านี่อาจเป็นยุทธวิธีเพื่อซื้อเวลาและสร้างแรงกดดันต่อคู่กรณี ขณะที่บางคนก็เห็นว่าเป็นการส่งสัญญาณถึงประชาชนว่า เขายังมีพลังในการต่อสู้และไม่ยอมจำนนต่อเกมการเมือง เสียงของประชาชนที่ติดตามข่าวก็แตกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเห็นใจและเชื่อว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กำลังถูกจัดฉากทางการเมือง ถูกใช้เป็นเครื่องมือกำจัดออกจากระบบตำรวจ อีกฝั่งหนึ่งกลับมองว่าเขาคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อข้อกล่าวหาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และการต่อสู้เช่นนี้ก็เป็นเพียงการยื้อเวลา แต่ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากฝั่งใด ประเด็นใหญ่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือคำถามถึงความโปร่งใสของศาลปกครองสูงสุด เมื่อผู้พิพากษาหรือตุลาการถูกตั้งคำถามเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวกับคู่ความ การถอนตัวออกจากการพิจารณาคดี ควรเป็นมาตรการที่ทำทันที เพื่อปกป้องศรัทธาของประชาชน ความยาวของเส้นทางคดีนี้ยังอีกไกล การยื่นต่อปปช.เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของกระบวนการตรวจสอบ ที่จะต้องใช้เวลานาน แต่ผลลัพธ์ไม่ว่าจะออกมาอย่างไร จะส่งผลกระทบต่อทั้งตัวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ระบบยุติธรรมไทย และแม้แต่การเมืองภายในองค์กรตำรวจอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หากในอนาคตปปชชี้ว่าตุลาการมีความผิดจริง ก็จะกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อระบบศาลและอาจนำไปสู่การปฏิรูปในบางส่วน แต่ถ้าผลกลับตรงข้าม นั่นก็จะเป็นการปิดประตูให้แก่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อีกทางหนึ่ง ผู้ประกาศข่าวในฐานะผู้เล่าเรื่องนี้ต่อผู้ฟัง จึงอยากฝากให้ทุกคนติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด เพราะมันไม่ใช่เพียงการต่อสู้ของบุคคลหนึ่งบุคคลใด แต่คือการทดสอบความโปร่งใสของสถาบันที่ควรเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน และนี่คือเสียงสะท้อนจากเหตุการณ์ที่กำลังเขย่าวงการยุติธรรม และวงการตำรวจไทย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เลือกเดินหน้าใช้กฎหมายเป็นอาวุธ แม้ต้องต่อสู้กับความกดดันมหาศาลจากหลายทิศทาง สุดท้ายแล้วสังคมไทยจะได้คำตอบหรือไม่ว่า ความยุติธรรมยังคงอยู่ตรงกลาง หรือถูกครอบงำด้วยเครือข่ายผลประโยชน์ คำตอบนั้นอาจไม่ได้มาเร็วนัก แต่จะเป็นหมุดหมายสำคัญของสังคมในวันข้างหน้า
หลังจากที่มีข่าวใหญ่สะเทือนทั้งวงการตำรวจและระบบยุติธรรมไทยว่า มีคำสั่งให้ไล่ออกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยข้อกล่าวหาวินัยร้ายแรง และการพัวพันกับคดีฟอกเงิน และเว็บพนัน ปฏิกิริยาแรกของเขาไม่ใช่การเงียบหายไปจากสังคม แต่กลับเลือกที่จะลุกขึ้นยืนต่อหน้าสื่อ ยืนยันความบริสุทธิ์ และประกาศว่า เขาจะต่อสู้จนถึงที่สุด ในวันนั้น เขาเดินออกมาพร้อมทีมทนายความ ใบหน้าคมเข้ม แต่แฝงด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้ยาวนานเกือบปี ทว่าดวงตายังฉายแววเด็ดเดี่ยว เขาบอกกับผู้สื่อข่าวว่า ผมไม่เคยท้อ ไม่เคยคิดจะหนี ทุกคดีที่เขากล่าวหาผม ผมพร้อมเผชิญหน้าด้วยข้อเท็จจริงและกฎหมายเท่านั้น คำพูดนี้ทำให้ผู้ที่ติดตามข่าวหลายคนรู้สึกได้ว่า นี่คือจุดยืนที่เขาเลือกแล้ว ว่าจะไม่ยอมแพ้ต่อแรงกดดันจากภายในหรือภายนอกองค์กรตำรวจ ทันทีหลังคำสั่งไล่ออกมีผล พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือกพคตร เพื่อขอให้ทบทวนมติดังกล่าว เขามองว่าการสอบสวนวินัยร้ายแรงที่นำมาสู่คำสั่งไล่ออกนั้น เต็มไปด้วยความไม่ชอบธรรม ทั้งกระบวนการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนที่ไม่เป็นกลาง การรวบรวมพยานหลักฐานที่มีลักษณะเลือกปิดภาพ และการสรุปผลสอบที่เร่งรัดเกินไป เขายืนยันว่าตนเองและครอบครัวถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม การบุกค้นบ้านของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า สร้างภาพในสายตาประชาชนว่ามีความผิด ทั้งที่ยังไม่มีคำตัดสินจากศาล เขาเคยกล่าวด้วยน้ำเสียงเจืออารมณ์ว่า บ้านผมคือที่อยู่ของครอบครัว ผมมีลูกมีภรรยา การบุกค้นเหมือนทำให้ครอบครัวผมเป็นอาชญากร ทั้งที่ผมยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ผิดในชั้นศาล นี่คือสิ่งที่ผมรับไม่ได้ หลังการยื่นอุทธรณ์เขาได้ตั้งทีมทนายความขึ้นมาโดยเฉพาะ ทีมนี้ไม่เพียงแต่สู้ในเชิงกฎหมายเท่านั้น แต่ยังทำงานเชิงรุกกับสื่อและสังคม เพื่อสร้างความเข้าใจว่าคดีนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนตัว แต่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างและการเมืองในองค์กรตำรวจ ทนายของเขาแถลงต่อสื่อหลายครั้ง ย้ำว่าหลักฐานที่อ้างว่าเป็นการฟอกเงินนั้น มีช่องโหว่มากมาย การใช้บัญชีม้าที่อ้างถึง ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่า จะเชื่อมโยงกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้จริงหรือไม่ ในอีกด้านหนึ่ง เขายังเลือกที่จะออกมาปรากฏตัวในพื้นที่สาธารณะอย่างต่อเนื่อง ทั้งการเดินทางไปทำบุญ พบปะกลุ่มผู้สนับสนุน และให้สัมภาษณ์สื่อในหลายโอกาส ทุกครั้งที่ปรากฏตัวจะมีประชาชนบางส่วนเข้ามาขอถ่ายรูป ให้กำลังใจ และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อย่ายอมแพ้ ปฏิกิริยาเหล่านี้สะท้อนว่ามีคนจำนวนไม่น้อยยังเชื่อมั่นในตัวเขา ขณะเดียวกัน ในองค์กรตำรวจเองก็เกิดแรงกระเพื่อม บางกระแสมองว่า เขาเป็นเหยื่อของเกมการเมืองที่มุ่งกำจัดคู่แข่งทางอำนาจ แต่บางกระแสกลับมองว่า การไล่ออกครั้งนี้ คือการทำให้ระบบตำรวจสะอาดขึ้น และเป็นการปิดฉากเส้นทางของนายตำรวจที่เคยรุ่งโรจน์ สิ่งที่น่าสนใจคือท่าทีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ต่อความเห็นเหล่านี้ เขาไม่เคยโจมตีองค์กรตำรวจตรงๆ แต่กลับเลือกที่จะบอกว่า ผมยังรักตำรวจ ผมยังศรัทธาในเครื่องแบบนี้ แต่ผมไม่ศรัทธากับการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรม ประโยคนี้ถูกนำไปขยายความในสื่อหลายสำนักว่า เขายังคงพยายามรักษาภาพลักษณ์ของตำรวจในฐานะสถาบัน แต่เลือกที่จะต่อสู้กับบุคคล ที่เขามองว่าใช้อำนาจโดยมิชอบ นอกจากการยื่นอุทธรณ์เขายังยื่นคำร้องหลายฉบับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เพื่อให้ตรวจสอบว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ในการบุกค้นบ้าน และการเผยแพร่ข่าวสารนั้นละเมิดสิทธิ์หรือไม่ หรือแม้กระทั่งยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอคุ้มครองชั่วคราวในบางกรณี เขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่า ต้องการใช้ทุกช่องทางทางกฎหมาย เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ท่ามกลางกระแสข่าวที่ถาโถม เขายังไม่ละทิ้งการสร้างภาพลักษณ์เชิงบวก บางครั้งปรากฏตัวในงานสาธารณะร่วมกับชาวบ้าน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม หรือบริจาคสิ่งของ เขาบอกกับสื่อว่า แม้ผมจะถูกไล่ออก แต่ผมยังเป็นคนของประชาชน ผมจะไม่หายไปไหน คำพูดนี้ยิ่งทำให้หลายคนมองว่า เขากำลังสร้างฐานสนับสนุนทางสังคมเผื่อในอนาคต ในโลกออนไลน์ ปฏิกิริยาของสังคมยิ่งสะท้อนความแตกแยกชัดเจน มีทั้งแฮชแท็กสนับสนุน และแฮชแท็กโจมตี บางกลุ่มมองว่าเขาเป็นนักสู้ที่ถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง แต่บางกลุ่มกลับตั้งคำถามว่า หากเขาบริสุทธิ์จริง เหตุใดหลักฐานที่เกี่ยวกับบัญชีม้า จึงเชื่อมโยงกับคนใกล้ชิดของเขาได้ แม้จะถูกกระแสกดดันหนักหน่วง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กลับเลือกที่จะเผชิญหน้าแทนที่จะหลบ เขามักจะบอกกับสื่อว่า ถ้าผมหนีเท่ากับยอมรับว่าผิด แต่ผมจะอยู่ตรงนี้เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมตัดสินผมตามข้อเท็จจริง ในเชิงการสื่อสาร เขายังมีทีมงานคอยอัปเดตข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ทั้งการชี้แจงข้อเท็จจริง การตอบโต้ข่าวลือ และการแสดงความเห็นต่อประเด็นทางสังคม ทีมงานเหล่านี้พยายามสร้างภาพว่า เขายังเป็นผู้นำที่ใส่ใจประชาชน แม้จะไม่สวมเครื่องแบบตำรวจแล้วก็ตาม การเคลื่อนไหวทั้งหมด สะท้อนว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่ได้ยอมรับบทผู้ถูกกระทำเพียงอย่างเดียว แต่เลือกสร้างบทบาทนักสู้ที่ยืนหยัดต่อความไม่เป็นธรรม ท่าทีที่ไม่ยอมถอยทำให้เขายังคงอยู่ในความสนใจของสังคมและสื่ออย่างต่อเนื่อง และทุกก้าวย่างของเขา ไม่ว่าจะเป็นการยื่นอุทธรณ์ การยื่นคำร้องต่อหน่วยงานอิสระ การปรากฏตัวในที่สาธารณะ หรือแม้กระทั่งการโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์ ล้วนแต่ถูกตีความและกลายเป็นข่าวทันที ในสายตาของประชาชน สิ่งเหล่านี้อาจเป็นเพียงการสู้คดีของบุคคลหนึ่ง แต่ในมิติที่กว้างขึ้น มันคือภาพสะท้อนของการต่อสู้กับระบบที่มีอำนาจเหนือกว่า และนั่นเองที่ทำให้เรื่องราวของเขายังถูกติดตามอย่างใกล้ชิด และยังไม่จบลงง่ายๆ